สวัสดีค่ะ มาซิดเบ็ด
เบ็ดไม้ไผ่
เบ็ดไม้ไผ่คันของแม่ เหยื่อกุ้งฝอย ก่อนจะทายเมื่อกี้โดนลากทุ่นจมไปแบบตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวมาดูกันเราจะได้ปลาหรือเปล่า บรรยากาศดีดีตอนเช้า ทางหนึ่งที่แรกพักกันอยู่ฝั่งนู่นที่มองเห็นน่ะ นู่น แต่ว่ามันห่อนก็เลยขี่รถมาฝั่งที่ คันไม้ไผ่ ทายแบบเนี่ยเป็นทุ่นไปเลยนี่ นี่ล่ะบึงแต่น้อยกันเล่นอยู่นำหมู่นี่ล่ะพวกเขา พอตูจำก็ใส่รอบใส่หยังอยู่นำหมู่นี่ล่ะ คันไม้ไผ่ของแม่ คันหมานแม่บอกคันหมาน ยอดผักบุ้งเต็มเลยผักบุ้ง กะว่าเราต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปกินแน่นอน ต่อให้ปลาไม่ได้เราต้องได้ยอดผักบุ้ง
เห็นแล้วผักบุ้ง
เห็นแล้วที่แน่ๆได้ผักบุ้ง นี่ ผักบุ้งยอดได้น้อย เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งกลับไปกินนำ ผักบ้านๆชอบน่ากิน พุ่นฟังพุ่นอีก ผักบุ้ง บรรยากาศเช้าๆน้ำเช้า พร้อมยังพี่บี สำหรับพี่บีใช้คันเบ็ดของ ไม่รู้คันอะไรแต่ลอกเป็นของ เอียงก็ ลอกอะ ชิมาโน่ลอกชิมาโน่ อุปกรณ์ของเราอยู่ในรถ แล้วรถเราเอาไปทำอยู่ เราก็เลยใช้เท่าที่มี ตอนนี้ก็ใส่คันไม้ไผ่ของแม่เบิงเบิงเด้อจะได้ปลาจักโตปะพี่วี่ได้ปลาตองกายแล้ว แล้วก็ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ว่าจะเก็บเขาไปปล่อยสระแต่ว่ามันหลุดมือ ปล่อยน้องไปโตก่อนก็ได้ มันโตขนาดบ่ใหญ่มาก มีดึง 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 แต่จักป่าอีหยังป่าน้อย แต่เมื่อกี้ตอนลากไปตื่นเต้นมากเลย ลงที่แรก
เอาเลาะๆผัก
เหยื่อไปยัง
ต้องเลาะผัก
เมื่อกี้เขาไปรอเสา ได้ปลาใหญ่ไปเฮ็ดกินนะแม่ บรรยากาศเช้าๆ กับคันไม้ไผ่ของแม่ บึงโคกสี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ไทยแลนด์ พี่วีเป็นไงบ้าง จะมาเป็นหนุ่มสกลเหรอเด้อ เอานี่
วาง
เป็นตากล้องให้หน่อย เดี๋ยวโยนไปไกลๆอันนี้กัน
เอาของได้แล้วนะ ตาบ่ดีแล้ว
ตาไม่ดีใส่แว่นตาดำ
น้ำเลิกส่ำไหนมัน
ระหว่างที่เฮาวางคันไว้ เฮาก็เก็บผักบุ้ง ได้แน่นอน มาตกปลาได้ผักบุ้งก็ยังดี เก็บแต่ยอดอ่อนๆ อีหลีแบบเป็นตาแซ่บมากเลย เด็ดป๊อกป๊อกแป๊บ ไปเก็บผัก กินกับส้มตำก็ได้ ผัดก็ดี ยอดอ่อนๆ ผักบ้านๆ น่ะ สุดยอด ยอดอ่อนๆ จริงๆ เป็นไดดึงบ่ ปาวีจ้องทุ่น
น้ำมันตื้น ต้องเฮ็ดทุ่นใหม่นั่นเลย
เออ ตอนลงที่แรกคือลากดีเลย งามดี งามดี คันเฮาก็นิ่งได้ เฮาก็เก็บผักถ่าอีก ได้ผักกระเฉดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ผัดได้ กินกับส้มตำได้ ไม่ฟาว ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน แน่นอน น่ากิน เสียดกับผักบุ้ง
แห้ว
หัวยังไม่แห้วยังไม่จบ ตกอยู่ บรรยากาศ
ปลาสะทง
คนมักนี่คือ ได้เบิดแหละ ขอให้ได้ตก ตกได้กับได้ตก
ปลาสะทง ไม่มีวี่แวว
ไปเดี๋ยวได้สิโชว์ผลงาน